สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็กลับมากับ Pokemon Emerald นะผมนี่เป็น EP ที่ 14 แล้วนะผมก็หลังจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้นะเอาชนะแก๊งอาควานะในผมเรียกว่าโกมูตุแล้วกันนะแล้วก็เรามาถึงเมืองใหม่นะผมเมือง Fortree นะ ซึ่งนะดูบรรยากาศดิธรรมชาติโคตรๆเลยนะผมและ EP นี้นะผมเราก็จะมาตะลุยเมืองนี่แหละนะพร้อมกับโรงยิมเพราะว่าเมืองเนี่ยมีโรงยิมด้วย นะก่อนหนึ่งเช็คของดิ Ultra Ball เรายังไม่มีเหรอซื้อก่อนก็ได้ Super Potion Hyper Potion ซื้อไปเผื่อ2ขวด เนี่ยสำคัญยาแก้พิษ มี5แล้ว แก้มพึกมี5ยาปลุกมี5 Repel ซื้อเพิ่มดีกว่า โอเคน่าจะพอแล้วแหละนะไปลุย ไหนดูดิดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านต้นไม้หมดเลยนะเนี่ย น่าเดี๋ยวสะพานมันขยับด้วย โอเคมันเป็นสะพานเชือกอะไรเนาะ เดี๋ยวเราเข้าได้ไหมเฮ้ยอะไร มีบางอย่างมองไม่เห็นกำลังขวางทางเราอยู่โรงยิมอยู่ข้างหน้าเราแล้วอ่ะแล้วทำไมอ่ะ ไหนดูดิ ไม่รู้ดิแล้วทำไมถึง มีบางตัวอะไรอยู่ ฉันไปอะไรไปฝึกที่เรา120อันเนี้ยเรา120อ้าว <laughs> ว้าวเจอเทรนเนอร์เลยเหรอโอเคได้มา มาถึงก็เจอเทรนเนอร์ก่อนเลย มาเลยโรเซเลีย ใช้เนี่ยนกไงนกบิน โอ้โห Magical Leaf ใบไม้เวทมนต์ใบไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่รู้ใบไม้มันศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงนะ โอเคดอกกุหลาบนอนไปแล้ว เบลูม level up แล้ว นกเราก็ up ด้วยเหมือนกัน ถ้าละ Aerial Ace เฮ้ยท่านี้ เอา Double Team ออกแล้วกัน Aerial Ace เนี่ยนะบอกเลยว่าข้อดีหลักๆเลยคือ damage มันเท่า Wing Attack อะแต่ว่าโอกาสตีพลาดคือ 0% นะ มันบอกว่า never miss นะ เราก็จะไม่ miss อะไรทั้งนั้นแหละตอนนี้นะ นี่ต้องให้ปาตีนเราโชว์ไอ้นี่หน่อย ปาตีนเราฉายแววหน่อย มาเลยปาวานใช้ Strength โอเค <laughs> นัดเดียวจอดเลย โอเค ผมต้องดูว่า มันมีโปเกมอนที่เรามองไม่เห็นอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ ผมได้ HM ท่าคันแล้วแต่ ตรงนี้ก็มีเหรอ ตัวอะไรอ่ะ เอานักข่าว เฮ้ยเดี๋ยว นักข่าวคนเดิมอีกแล้วนะ ได้เวลามันกับไอ้นี่แล้ว สวัสดีครับนักข่าว กลับมาอีกแล้วนะผม นี่ครั้งที่3แล้วนะที่สู้กับนักข่าว มาเลย เหมือนเดิมเลย โอ้แม่เหล็กแปลงร่างแล้ว เป็นแมกเนตทันนะ ผมลองเสียงเนี่ย Muddy Water Aerial Ace ปิ้ว น้ำโคลน โอ้โห critical hit ด้วยเยี่ยม Double Kill <laughs> ง่ายๆเลย เดี๋ยวไปหนึ่งครั้งที่แล้วผมให้คำพูดอะไรไปนะ สปินดา เอาอีกแล้วเหรอ อ่ะ เหมือนเดิมเลย เอาชื่อโปเกมอนเหมือนเดิมนะ โอ้โห ผม ช่วงนี้ผมชอบมากเลย เอาเป็น ซูแบทนะ ดาราประจำถ้ำนะ ซูแบท เอาไปเลยนะ เขารับได้อีก <laughs> รับไปเลย ไอดาราประจำถ้ำซูแบทเนี่ย ปัญหาเลยคือผมไม่รู้ผมจะไปเอาไอ้นี่ที่ไหนอ่ะ เอาไอ้ผมไม่รู้นะ ไอเทมมันคืออะไรที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้อ่ะ มาเร็วก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดเป็นโปเกมอนธรรมดาเลยอะ เอ้ย สตีเวน ว่าไง สตีเวนสโตนนะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ดีวอนสโคป เฮ้ย ตัวอะไรนะ เคคลิออน กิ้งก่า อ๋อ ไอเนี้ย ไอสิ่งที่มองไม่เห็นคือตัวนี้เองเหรอ อ่ะ Muddy Water อุ้ย เลือดล้นนิดเดียวเองอะ โอ้โห ไซบีม ใช้ มัสแลบตบคนใส่มัน ลดความแม่นยำหน่อย Psybeam ผมอยากจับอ่ะ แต่ถ้าผมโยน Ultra Ball ลูกเดียวไปแล้วมันไม่ได้ผมก็จะฆ่ามันนะ เยี่ยมกิ้งก่าเป็นของเราละเคคลีออน แสดงว่าเนี่ยคือไอสิ่งที่มองไม่เห็น ดีวอนสโคปนะ โอเค โอเค เอ้า อ๋อเขามีท่า fly แล้วนี่หว่าไอ้สตีเวนนะเขามีท่า fly แล้วไหนลองดูดิ ดีวอนสโคป เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ส่งสัญญาณโปเกมอนที่มองไม่เห็น โอเค ผมว่าผมน่าจะได้แล้วแหละ เอ้ย กำลังจะหลุดพ้นจากหญ้าเลย ว่าไงมาเร็ว มาเร็ว มาเลย เราอะมาแล้ว <laughs> strength เดี้ยงไปเลย เลเวล40แล้ว โอเค ไหน ๆ เราได้แล้ว นะ ทีนี้ผมน่าจะใช้ได้แล้วไหม Devon Scope อ่ะ ใส่แว่น Devon Scope ปุ๊บ นั่นไง ตัวเดิมเลย เอ้า นึกว่ามันจะสู้มันหายไปไหนแล้วอ่ะ ไหนดูซิ Fortree City Pokemon Gym Leader Winona Winona The Bird User Taking Flight แสดงว่าเป็นธาตุบินนะ Flying นะ เดี๋ยวกลับไป Pokemon Center ก่อนเพราะว่า ไหน ๆ มาถึงจุดนี้แล้ว ผมต้องสู้โรงยิมแล้ว โอเคฮิลเล็กน้อยนะ และที่สำคัญเพื่อความชัวร์นะ EP ที่ผมไปตะลุยไอเรือร้างอะผมได้เนี่ย TM Ice Beam มาเพราะฉะนั้น ผมจะใช้เลยนะ ลบท่า เอาอะไรดีอะ เอามัสแลบออกดีกว่า มันไม่นี่แล้ว เหตุผลเลยคืออะไร เพราะว่าหนึ่งเลยคือธาตุบินอ่ะ มันแพ้ธาตุน้ำแข็งด้วย และในเมื่อตัวผมตอนเนี้ยไม่มีธาตุไฟฟ้า ไม่มีโปเกมอนธาตุไฟฟ้าติดตัวอยู่เลย ผมว่านะ สอนท่า Ice Beam ให้สวามเปิดน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะ มาเลย Fortree City Pokemon Gym Winona นะ Bird User เพราะฉะนั้นไป มาเลย ใช่ flying type ธาตุบิน โอเค อันนี้เหมือน อ๋อ มันเหมือนแบบอะไรนะ แบบไม้ขั้นประตูหรืออะไรเงี้ย เหมือนแบบที่สถานีรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย <laughs> หรือเปล่า หรือเปล่านะ ผมไม่รู้นะที่แบบ มา ดูเหมือนจะเป็น Bird Keeper ทุกคนเลยนะเนี่ย โอ้โห สกาโมรี่ และผมไม่มีธาตุไฟด้วย ลอง Ice Beam อะ แช่แข็ง โห Agility เพิ่ม speed ให้มันอีก Surf นั่นไงมันเร็วกว่าแล้ว เอามันจิ้มแล้วหนึ่ง จิ้มสอง โอเคสองครั้งพอแล้ว <laughs> thank you โอเค อ่ะ ค่อยๆขึ้นไป โอเทรนเนอร์คู่ มาเลย โปเกมอนธาตุพืชอะไรวะธาตุบิน flying type อ่ะ แสดงว่าเป็นพวกนกหมดอ่ะ โอ้โห คนละ3ตัว ผมอยากเร่งคลิปนะ อ่ะ งั้นก็เร่งเลยดีกว่านะ โอเค เรียบร้อย นะ มันมีนกทุกรูปแบบเลยนะ แบบโปเกมอนบินทุกรูปแบบเลย ผมจะเข้าไง เข้าตรงนี้ ปุ๊บ เข้า เข้า ดัน ดันเข้าไป โอเค ได้ โห เทรนเนอร์อย่างเยอะเลยนะเนี่ย โอเคไหมโอมีคนละ2ตัว ผมว่าไม่ต้องเร่งดีกว่า ถ้า2ตัวไม่ต้องเร่ง ถ้า3ตัวผมจะเร่ง มาเลยพวกนก2หัวโดดูโอ น่ะนกตัวนั้นก็ยังเร็วเหมือนเดิม Surf นกทุกตัวเปียกหมด หรือจมน้ำหมด เฮ้ยมีซาตุด้วย อันนี้นกพลังจิตนะ เพลิปเปอร์ นี่ก็นกปากใหญ่ โอ้ยจิก แหม่มีจิกด้วย โอ้เลือดล้นนิดเดียวเอง อ้าว สุดท้ายนกนางนวลนางแอ่นอะไรเงี้ยก็ไม่รอดอยู่ดี เฮ้ยเดี๋ยวใช้ Strength Wing Attack กูกูกูกุกลงไปนอนเลยจ้ะ โอเค โอเคเหลือใครอีก ผมสู้คนนี้หน่อยก็ได้มา ใช่เรารู้โปเกมอนธาตุบินน่ะมีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นนกไดโนเสาร์ก็บินได้ เนี่ยตัวเนี้ยโทเปียส รู้แน่ๆไอเนี้ยแพ้น้ำแข็ง4เท่าเพราะมันเป็น grass flying ธาตุพืชกับบิน แพ้น้ำแข็ง4เท่ามันก็ไม่น่ารอดอ่ะ โหมันไม่น่าเก็บนกอ่ะมันน่าจะเก็บแบบสัตว์ประหลาดเลย ตรงนี้ไปได้ไหม ไปได้ ต้องขึ้น อ้าวผมลงไม่ได้ชิบหาย <laughs> ลงมาก่อน เดี๋ยวผมต้องเปิดตัวนี้ไปให้ได้ ตรงนี้เอ้ยดันตรงนี้ ดันขึ้น ดันขึ้นอย่างนี้ โอเคประตูเปิดยัง ถึง Winona แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมเอาความชัวร์ไหมกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน เอางี้ ตัดคลิปฮะผมกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะมาสู้กับ Winona นะฮะโอเคตัดคลิปเลยครับ สวัสดีครับหมอบำบัดหน่อยฮะ 3 second therapy ของเรา บำบัด3วิเอาอยู่ โอเคไปกลับไปที่ไอ้นี่ก่อนเลย โอเคมาพร้อมแล้ว ดูดิว่าผมจะจำได้ไหม ว่าไอ้ไม้เนี่ยมันไปตรงไหนมั่งโอเคดันขึ้น ดันขึ้น เอ้ยเดี๋ยวต้องดันในนี้ก่อน ดันในนี้ก่อน ลงมา ดันปุ๊บดันปุ๊บโอเคมาถึงแล้วนะโอเคครับทุกคนมา หวัดดี Winona นะ หัวหน้าโรงยิมเมือง Fortree City นะดูดิว่าธาตุบินนะ กับ ทีมของเราจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้น1 2 3 let's go ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะผมระหว่างผมปะทะ Winona หัวหน้าโรงยิมธาตุบินเมือง Fortree City มาเลย โอ้โหดูเขาเดแบบแต่งชุดแบบสง่ามาก นะ เคเริ่มต้น Ice Beam ก่อนเลย โอ้เรียบร้อยตัวแรกง่ายๆเลย ต่อไปโทรเปียส เอานกมาสู้ดีกว่า เพราะว่าไอ้นี่มันแพ้ธาตุบินด้วยเพราะมันเป็นธาตุพืชไง มาเลย Aerial Ace เชือด อุ้ยมันไม่ตายด้วยความอึดมันใช้ได้อยู่นะ อ้าวมันมีเหมือนกันเว้ยมันมีเหมือนกันเว้ย เอาให้เดี้ยงไหมโอ้มันไม่ตายความอึดมันใช้ได้อยู่นะไอ้ไดโนเสาร์ตัวเนี้ย โอเคมา เพลิเปอร์ไอ้นี่นางนวลนางแอ่นล่างสอง <laughs> ดูปากมันใหญ่มากเชือด เอาแล้วไง Supersonic ไม่เอาอย่างนี้ ไม่เอาอย่างนี้ นา Protect มึงมีแป้งเย็นอีกแล้วถุยไม่ใช่แป้งเย็น ปึ๊บ โอ้โห damage เยอะจ้ะ โอ้โหแป้งเย็นอีกแล้ว โอ้ย เย็นสดชื่นเลยไหมไอเพลิเปอร์ เราตีก็ตีไม่ได้เพราะมัน protect ตัวเอง เออเชือด ไม่ตายอีก เชื่อมันอีกที โอ้ไม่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 เลือดเหลือนิดเดียวแล้ว เบรกไว้ โอ้โหไม่รอดว่ะ เบรลูมอะ เสี่ยงอีกแล้วเนี่ย มักพอนช์ ฟิว เดี่ยง <laughs> เออ โอเค ต่อไปสกาโมรีอันนี้นกเหล็กวิหกเหล็ก โหมันมีนกหลายรูปแบบจริง มีทั้งไดโนเสาร์พืชมีปีกมีนกเหล็ก Muddy Water ผม เปลี่ยนใจและใช้ Surf ตลอดดีกว่า Muddy Water แม่งโอกาสตีโดนไม่ 100% น่ะ ไอ้นี่ก็เร็วมากเชือดเราได้ แหม critical hit ด้วยจบได้สวยดีเหมือนกันนะ โอเค ตัวสุดท้ายอัลเทเรีย โอ้โห แม่งเป็นนกเมฆเลยนะเนี่ย ใช้ Ice Beam อ่ะ อุ้ย ลมหายใจมังกร ไอ้นี่เป็นท่ามังกรเหรอ ไม่รู้อะลองดู Ice Beam จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห นัดเดียวจอดว่ะ สุดยอด เก่งมาก โอ้โห ปาร์ตี้เรานี่ the แบกเลยของโรงยิมธาตุบินนะ โอเค เรียบร้อย โอ้ เข็มกัดอันที่ 6 นะผม Feather Bash นะ เข็มกัดขนนกนะ เรียบร้อยทีนี้เราก็ใช้ท่า Fly ได้แล้วนะ ใช้ HM ท่า Fly ได้แล้วนะผม แล้วได้อะไรนะ HM เอ้ย TM 40 ท่าอะไร ท่า Aerial Ace เรามีแล้ววะดิ โอเค member ด้วยนะ โอเค ก็เรียบร้อยนะผมสำหรับหัวหน้าโรงยิมเมือง Fortree นะ Winona นะ เราโอ้โห เราเอาชนะมา 6 โรงยิมแล้วก็ถือว่านะสุดยอดนะ ขอกลับไปเช็คอินก่อน ใครโทรมาเนี่ย สกอต มึงยังไม่เลิก stalk กูอีกเหรอเนี่ย โอ้ไอสกอตแม่ง stalker จริงๆว่ะ แม่งแบบ พอกูชนะได้ปุ๊บเดินมาหา พอกูชนะปุ๊บมึงก็โทรมา และที่สำคัญเลยคือโทรมามึงมีเบอร์กูตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย <laughs> นะโอเค มาบำบัดโปเกมอนก่อนนะ โอเค เรียบร้อย นะโอเค งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมสำหรับ Pokemon Emerald ใน EP นี้นะผมก็เราเอาชนะโรงยิมได้แล้วนะผมไหนลองไปดูนี่นะเนี่ยเราได้มาแล้วนะผมเข็มกลัดโรงยิมนะเราได้มา 6 อันแล้วเราเหลืออีก 2 อันนะโอเคนะผมก็ขอบคุณมากที่ตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย